ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่ระบาดง่ายทางระบบทางเดินหายใจ พบได้บ่อยในทุกฤดู โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว อาการของโรคอาจเริ่มจากคล้ายหวัดธรรมดา แต่สามารถลุกลามจนรุนแรงถึงขั้นปอดบวม หัวใจอักเสบ หรือสมองอักเสบได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง แต่เราสามารถลดความเสี่ยงต่างๆนี้ได้ ด้วยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายหรือเชื้อแยกส่วน ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สามารถรับมือกับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ตัววัคซีนไม่สามารถป้องกันโรคได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถลดโอกาสในการติดเชื้อ หรือหากติดเชื้อแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของอาการ และการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยทั่วไปแล้ววัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อไวรัสที่ระบาดในปีนั้นตรงกับสูตรวัคซีนหรือไม่ โดยเฉพาะในเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้มีโรคประจำตัว องค์การอนามัยโลกจะทำการคาดการณ์สายพันธุ์ไวรัสที่น่าจะระบาด และออกแบบวัคซีนให้สอดคล้องกับแนวโน้มดังกล่าว วัคซีนทั้งหมดจะเป็นชนิด สี่ สายพันธุ์ ซึ่งครอบคลุมเชื้อไวรัสสายพันธุ์ เอ สอง สายพันธุ์ และ บี สอง สายพันธุ์ จะมีการปรับสูตรปีละ สอง ครั้ง คือวัคซีนสูตรซีกโลกเหนือ ใช้ในประเทศแถบยุโรป อเมริกาเหนือ เอเชียตอนบน วัคซีนสูตรซีกโลกใต้ ใช้ในประเทศแถบออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อเมริกาใต้ แอฟริกาใต้ ในประเทศไทยซึ่งมีสภาพอากาศแบบเขตร้อน การระบาดสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดปี จึงสามารถใช้วัคซีนทั้งสองสูตร โดยช่วงที่นิยมใช้สูตรซีกโลกใต้มากที่สุด คือเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน ซึ่งเป็นฤดูฝนครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่นั้นมีความปลอดภัยสูง ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลก และหน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศ ผลข้างเคียงที่พบมักเป็นเพียงเล็กน้อย เช่น ปวด บวม แดงบริเวณที่ฉีด ไข้ต่ำ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย อาการเหล่านี้มักหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง วันครับ กลุ่มที่ควรได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นพิเศษได้แก่ เด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปี ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น หอบหืด เบาหวาน โรคหัวใจ โรคปอดเรื้อรัง ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ดูแลผู้ป่วย หรือผู้ทำงานในสถานที่แออัดครับ ทำไมต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกๆปี หนึ่ง ไวรัสกลายพันธุ์ตลอดเวลา ไวรัสไข้หวัดใหญ่มีความสามารถในการกลายพันธุ์สูงครับ ทำให้สายพันธุ์ที่ระบาดในแต่ละปีไม่เหมือนกัน วัคซีนจึงต้องได้รับการปรับสูตรทุกปี เพื่อให้ตรงกับสายพันธุ์ที่ระบาดจริง สอง ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนลดลงตามเวลา ภูมิคุ้มกันที่ได้จากการฉีดวัคซีนจะคงอยู่ในระดับสูงประมาณ หกถึงแปด เดือน จึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนใหม่ทุกปี เพื่อคงประสิทธิภาพในการป้องกัน หากเราวางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ แนะนำให้ฉีดวัคซีนล่วงหน้าอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนออกเดินทางครับ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเพียงพอ เพราะโดยทั่วไปร่างกายจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันในการสร้างแอนติบอดีหลังจากได้รับวัคซีน ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สูตรที่ตรงกับซีกโลก และฤดูกาลของประเทศปลายทาง เช่น เดินทางไปยุโรปหรืออเมริกาเหนือช่วงตุลาคมถึงมีนาคม ใช้วัคซีนสูตรซีกโลกเหนือ เดินทางไปออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แอฟริกาใต้ ช่วงเมษายนถึงกันยายน ใช้วัคซีนสูตรซีกโลกใต้ จะเห็นได้ว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นหนึ่งในวัคซีนที่ควรได้รับทุกปี ไม่เพียงเพื่อป้องกันตัวเองจากการป่วย หรือภาวะแทรกซ้อนเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับครอบครัวและสังคมโดยรวม ดังนั้นเราควรฉีดวัคซีนปีละครั้ง หรือ สอง ครั้งหากมีความเสี่ยงสูง และควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีด เพื่อเลือกชนิดของวัคซีนที่เหมาะสมต่อไปครับ